ค่ะเพื่อนๆมาทำอีกหนึ่งเมนูค่ะผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอก มีหมูนะคะ หมูกับกระเทียมสับค่ะเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมีถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกต้นหอมนะคะ วันนี้เราจะมีเลือดนะคะ เห็นไหมคะเลือดหมูค่ะ จะใส่ลงไปด้วยนะคะ ต้องอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆจ๋า จากนั้นเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่เลือดลงไปค่ะ อันนี้ต้มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้มสุกเรียบร้อย เป็นเมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวรอให้หมูเราสุกนะคะ แล้วเราจะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ โอเคค่ะ หมูเราได้ที่นะคะแล้วก็จะใส่ ถั่วงอกกับต้นหอมลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ซอส ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ จะมีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ช้อนครึ่งโอเคช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีผง รสดีหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนนี้มาคน ปกติถ้าเรามีเต้าหู้นะคะ เราจะใส่เต้าหู้ด้วยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีนะคะเพื่อนๆเต้าหู้อยู่ในใจค่ะ ในขณะที่รอนะคะเราก็มาล้าง เก็บ เพื่อนๆมองกระทะให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ เจ๊ไก่ล้าง โอเคค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใส่ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขยับไปใกล้สักหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดถั่วงอก ใส่เลือดหมูนะคะ แล้วก็ใส่หมูนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ร้อนๆเลย ถั่วงอกแล้วก็หอมนะคะ เห็นไหมเห็นไหม มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ